สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ThainetD นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเคสที่มีการแฮ็กระบบที่เป็นข่าวดังในบ้านเราไปสักพักนะครับมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับอย่างอย่างที่เห็นในหน้าจอข้างหลังผมเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพจที่แฮกเกอร์เขามาโพสต์ขายข้อมูล นะครับมีอันนึงที่ที่น่าสนใจนะครับจริงๆเราจะเห็นว่าในเพจเนี่ยเขาก็จะบอกใช่ไหมถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะบอกว่า ข้อมูลที่เอาไปได้มีอะไรมีอีเมลมี password แล้วก็ password เนี่ยอยู่ใน format format ไหนนะครับเราจะเห็นว่า password เนี่ยจะเห็นมันมีคำหลังจาก password มีหลายอย่างมี bcrypt มี เอ็ม ดี ไฟว์ crypt นะครับมี hash ห้าหนึ่งสอง มี เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าไอ้แต่ละอันที่ว่าเนี่ยนะจริงๆมันเน้นมันเน้นอันที่เกี่ยวกับบ้านเราแล้วกันนะครับจะได้เห็นเป็นเคสชัดเจนหน่อยอย่างของวงในเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปดูในเพจนะในในเพจตรงนี้เราจะเห็นว่าในวงในอย่างไหนเอ่ยเนี่ยก็จะบอกว่า ข้อมูลที่รั่วไปนะครับ สี่จุดสาม ล้าน record นะครับมีอีเมลมี password นะครับซึ่ง password เนี่ยถูกเก็บเป็น เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับมี ไอ พี address Facebook Twitter ไอ ดี name birthday phone zip นี่คือข้อมูลที่หลุดไปนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือจริงๆเนี่ยมันมีมันมีเรื่องนี้มาเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วล่ะในแง่ที่ว่าเวลาพูดถึงเรื่องรหัสผ่านเนี่ยนะครับเเขาจะชอบ เอ่อมาพูดว่า hash เนี่ยมันคือ encryption นะครับจริงๆอะ hash มันมันไม่ใช่ encryption นะครับแล้วก็ยิ่ง hash ที่เป็น เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ย นะครับถ้าเกิดเราดูถ้าเกิดเราได้รับอีเมลนะครับอย่างที่เราได้รับอีเมลจากทางวงในเนี่ยเขาจะบอกว่ารหัสผ่านเนี่ยได้มีการเข้ารหัสไว้ นะครับแล้วทำไมหลายๆคนบางคนนะครับถึงบอกว่ามันไม่ได้เข้ารหัสมันไม่ปลอดภัยให้รีบเปลี่ยนด่วนอะไรอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้ เอ็ม ดี ไฟว์ ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร นะครับทีนี้เอ่อเอ่อผมวันที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็เป็นวิดีโอนะครับที่ผมไปเจออยู่บน YouTube นะครับ ก็คือเอ่อในอันนี้เป็นเพจนะครับเอ่อช่องบน YouTube นะครับชื่อว่า Setonic นะครับเอ่อถ้าเกิดสงสัยอาจจะเคยแปลกใจว่าทำไมผมเนี่ยชอบเอาวิดีโอใน YouTube มาคือจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เห็นอย่างหนึ่งว่าจริงๆเวลาเราสงสัยอะไรนะครับข้อมูลใน YouTube เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะแม้แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนทำไว้เรียบร้อยละนะจะเห็นว่าผมว่าเนื้อหามันก็ง่ายดีนะนะหัวข้อเขาโปรยไว้เลย what is a hash salt and pepper นะครับ hash คืออะไร salt คืออะไร pepper คืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอดูกันซิว่าเขาอธิบายตรงนี้ได้ยังไง เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์นะครับไอ้เจ้าตัววิดีโอที่เป็นต้นฉบับเนี่ยโพสต์ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับยังไงก็ช่วยเข้าไป subscribe กันนะครับคนเพจเนี้ยเขาทำ หลายอย่างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ จริงๆเนี่ยหลักก็คือเขาก็พูดถึงพวกนี้แหละมันคืออะไรนะ pepper พริกไทยนะหรือว่าซอสเกลือ พวกนี้มันคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแนวคิดหลักๆเนี่ยนะครับ hash นี่คืออะไรนะครับสิ่งที่มันต้องการทำก็คือมันจะเอา Data นะครับอย่างตัวอย่างที่เขายกมาเนี่ย Data คือ หนึ่งสามสามเจ็ด นะครับ Haxor นะครับไอ้ Hacksaw เนี่ยนะครับมาผ่านอัลกอริทึมสักอย่างหนึ่งนะครับขบวนการสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วมันจะออกมาเป็นค่า hash นะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยแหละนะไอ้ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยแหละนะนี่คือค่า hash ที่เขาเก็บไว้ใน database นะจะเห็นว่าเขาไม่ได้เก็บนะเป็นชื่อคำรหัสผ่านจริงๆนะไอ้ hash นี่เขาจะเก็บเป็นค่านี้ขึ้นมา ไอ้สิ่งนี้แหละคือค่า hash นะครับแล้วพอพอเรามักจะเห็นว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องเนี่ยเราก็จะมักจะตีความว่านี่คือการ encryption หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันคือยังไงกันแน่นะฮะแต่นี่คือคือขั้นตอนการ hash นะฮะมันผ่านอัลกอริทึมสักอย่างหนึ่ง อัลกอริทึมที่ว่านี่ก็เป็นวิธีที่อย่างเช่นลักษณะของที่เราใช้พูดถึงตอนนี้คือ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับเจ้า เอ็ม ดี ห้า นี่แหละนะนี่คือตัวอย่างนะครับข้อความข้างบนเนี่ยนะอย่างคำว่า green นะครับ alien นะครับ off หรือว่า ไอ เอ็ม เอ โอ นะครับไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับพอมันผ่าน hash ออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นชุดของตัวเลขออกมานะครับจะเห็นว่าข้อมูลพวกนี้นะครับชุดของตัวเลขเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะนี่ก็คือลักษณะหนึ่งของการทำ hash นะครับก็คือเราเอาคำนะเนี่ยผ่านอัลกอริทึมนะครับมันจะได้เป็นค่าออกมา แน่นอนนะครับในคำเนี่ยแม้แต่ว่าแค่เราเปลี่ยนอักษรตัวเดียวนะครับอย่างเช่นเขาเปลี่ยน O เป็นศูนย์เนี่ยนะครับเห็นว่าค่า hash เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปละนะครับนี่คือสิ่งที่ต่างกันนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่ hash ทำนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อลองนึกถึงนะครับเพราะงั้นคือเอ่อมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันจะมีอีกเรื่องนึงอย่างเช่นแนวคิดอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือลักษณะที่ว่าสมมติการการเข้ารหัสที่มี key นะครับอย่างเช่นว่าเรามี plain text อันหนึ่งนะครับ remember to subscribe if you haven't ready already อันนี้คือ plain text นะครับนี่คือข้อความนะครับพอเราเอาเข้าไปนะครับใช้วิธี Caesar cipher ธรรมดาเนี่ยโดย key ที่ว่าเนี่ยคือ อาร์ โอ ที หนึ่งสาม นะสิ่งที่ได้มามันก็จะเรียกเป็น scramble data คือ data ที่ถูกเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วอย่างอันข้างบนนะอันข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอันนั้นแหละคือการ encryption จริงๆนะครับไอ้ตรงกลางนี่คือชื่อของวิธีนะครับที่มีการเอามาเข้ารหัสมันนะครับนี่คือสิ่งที่จะจะเห็นว่าลักษณะของ hash เนี่ยนะครับมันมันไม่เหมือนใช่ไหมฮะ hash เนี่ยมันไม่เหมือนกับลักษณะของการเข้ารหัส ทีนี้ในภาพนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ สมมติเรามี plain text อยู่อันหนึ่งนะนี่นี่คือ เอ็ม ดี ไฟว์ algorithm ที่เป็นการทำ hash เนี่ยสิ่งที่มันทำก็คือว่าจะเห็นว่ามันจะไปทางเดียวใช่ไหมมันจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวเลยมีมี data นะครับคือ plain text ที่ว่าเนี่ย also like and share นะครับผ่านอัลกอริทึมปุ๊บนะครับจะได้เป็น data ออกมาที่เราเรียกว่าเป็น scramble คือข้อมูลที่ถูกนะครับเข้ารหัสไว้เรียบร้อยแล้วนะนี่คือลักษณะของการทำที่เป็น hash นะเราเราจะเห็นภาพเลยนะครับในส่วนประกอบของ hash เนี่ย นะฮะมันมันจะไม่มี key มาเกี่ยวข้องนะครับ มันจะไม่มีการเอา key มา มันจะเป็นแค่อัลกอริทึมนะ เอ็ม ดี ไฟว์ SHA ห้าหนึ่งสอง อะไรพวกนี้นะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับลองนึกถึงว่าสมมุติเขามี database นะครับมี database คนหนึ่งนะครับชื่ออะไรนะครับแล้วก็เก็บเป็น format ที่ว่า database username ตามด้วย password hash เนี่ยครับภาพมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่ข้อมูลที่รั่วออกไปก็คือได้ username แล้วก็ตัว password ที่เป็น password hash นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ลักษณะของการ hash เนี่ยถ้าเราดูตามนี้เนี่ยนะครับแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการก่อนจริงๆในสไลด์เนี่ยในวิดีโอเนี่ยเขาอธิบายถึงวิธีการข้อที่หนึ่งเลยนะครับปกติเวลาสมมติเราไปลงทะเบียนที่เว็บไหนก็ตามเนี่ยนะครับเวลาเราตั้งรหัสผ่านหรือใส่รหัสผ่านเนี่ยเขาจะไม่เก็บรหัสผ่านเรานะครับเขาจะเก็บค่า hash ไว้นะเพราะงั้นสิ่งที่ทำก็คืออสมมติผมเขา pop up มานะครับให้ใส่ enter username password นะผมก็ใส่ชื่อ Snoop Dogg นะ password ผมก็จะเป็นยาวๆหน่อยนะครับ smoke weed every day แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะสิ่งที่มันที่เว็บไซต์ส่วนใหญ่หรือแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยก็คือเขาก็จะมักจะเอารหัสผ่านเนี่ยแหละไป hash มันก็จะได้เป็นค่าค่าหนึ่งนะฮะไอ้ค่าค่านี้แหละมันจะใช้เก็บไว้นะสมมติผมมีการล็อกอินครั้งใหม่เข้าไปนะพอมีผมมีการล็อกอินเข้าใหม่นะครับมันก็จะมีการนะครับเอาตัวเนี้ยสิ่งที่ผมคีย์เข้าไปเนี่ยนะครับเอา hash เนี่ยเอาเข้าไปผ่าน hash algorithm แล้วเอา hash เนี่ยมาเทียบกันดู ถ้า สองตัวเนี่ยมัน match กันนะครับมันก็จะบอกว่า login successful นะจะเห็นว่าขั้นตอนจริงเนี่ยมันไม่ได้มีการเอา password มาเทียบ มันก็เอาคือค่าแล้วเขาก็เก็บแต่ค่า hash นะพอเราล็อกอินใหม่ text ที่เราพิมพ์เข้าไปก็จะถูก hash แล้วมันก็จะเอา hash สองตัวเนี่ยมาเทียบกันนะครับนี่คือขั้นตอนที่เกิดขึ้นนะครับในกระบวนการที่มีการล็อกอินนะครับซึ่งจริงๆ ตอนนี้ในในขั้นตอนมันก็ดูโอเคใช่ไหมนี่คือเพราะหนึ่งก็คือเขาก็ไม่ได้เก็บรหัสผ่านของเราไว้นะครับเขาก็มีการเอาเอาเอาค่า hash นี่แหละมาเปรียบเทียบนะครับทีนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับมาดูถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลักษณะที่ว่าเรามองมามองในมุมมองของแฮกเกอร์นะครับปัญหาของ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยนะครับก็คือว่าคือคือแฮกเกอร์เนี่ยนะครับมันมันสามารถเดี๋ยวนี้เขามีเรียกอะไรเหมือนมีเป็นเหมือนเป็น database นะครับเขามี database อยู่เป็นออนไลน์ database เลย อันนี้ก็คือเป็นเว็บตัวอย่างอันหนึ่งนะครับไอเนื่องจากว่าเนี่ยนะครับวิธีการ hash เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณคุณสมมติคุณคุณได้ค่า hash มานะครับคุณเอาไปลองไปแปะในเพจเพจนี้เนี่ยนะครับมันจะสามารถถอดรหัสให้เราได้ มันจะสามารถโชว์มาได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นรหัสอะไรคำถามก็คือมันทำได้ยังไงนะครับในเมื่อกี้ผมเพิ่งบอกเองว่า hash เนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าคล้ายๆว่าทำครั้งเดียวนะครับไม่สามารถ reverse กลับมาได้นะครับประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ครับ คือแฮกเกอร์เนี่ยเขามี database ของ รหัสผ่านเยอะมากนะจนถึงนาทีนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขามีแบบมหาศาลเลยนะครับซึ่งซึ่งไอ้ตรงพวกนี้แหละนะครับมันก็คือที่เรียกว่าเป็นเราเขาเรียกบางทีเขาก็เรียกเป็น rainbow table นะครับเขามี database เยอะมากจากที่เคยรั่วไหลหรืออะไรกันแล้วแต่นะครับยิ่ง password อันไหนเนี่ยที่เป็น password ที่มัน common ง่ายๆเนี่ยนะครับหรือมีอยู่ใน table แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถเอาค่า hash เนี่ยนะฮะเนี่ยจะ rainbow table ที่เขาพูดถึงนะครับมันก็จะเป็นตารางนะครับ ข้อมูลของรหัสผ่านนะครับที่มีไว้อยู่แล้วแล้วเขา reverse ไว้เรียบร้อยละนะครับเพราะฉะนั้นคือสมมติถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งตั้งรหัสผ่านไม่ยากเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเดาได้สูงมาก หรือว่าถ้าเกิดยิ่งมันเป็นรหัสผ่านที่เคยรั่วไหลไปแล้วนะครับมันมีอยู่ใน table ของเขาแล้วเนี่ยนะครับไอการที่เอาค่า hash เอ็ม ดี ไฟว์ ไปเนี่ยเนื่องจากว่า hash เนี่ยเวลาถ้าเกิดสมมติเราใช้อัลกอริทึมเดิมรหัสผ่านเดิมทำกี่ทีมันก็ได้ออกมาเป็นค่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือการคาดเดาการการสามารถเดารหัสผ่านเนี่ยมันเกิดเกิดขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าอะไรถ้าเกิดสมมติรหัสผ่านเราเนี่ยมันยากมากนะไม่ไม่รั่วแน่นอนมันก็มีโอกาสที่เพราะงั้นคือก็อาจจะปลอดภัยยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมฮะแต่ก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมันเคยหลุดไปครั้งแล้วเนี่ยคราวต่อไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีโอกาสที่รู้ก็ได้ แต่ เอ่อพอเขาได้ hash ไปเนี่ยต้องอย่าลืมว่ามันไม่ใช่จำเป็นแค่มีตาราง rainbow table เท่านั้นนะครับหรือว่าใช้ที่เราเรียกว่าเป็น dictionary attack เท่านั้นนะครับมันมีอีกทางเขาเรียกว่าเป็น brute force นะครับในแง่ของแฮกเกอร์เองเนี่ยพอเขาได้ค่า hash มาแล้วเนี่ยเขาก็แค่ random character ไปเรื่อยๆนะครับเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับลองสุ่มรหัสผ่านไปเรื่อยๆนะครับเอาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ลอง compare ค่า hash ถ้าเขามีเวลาดูเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะ crack password ได้อยู่ดีนะครับนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไอ้ลักษณะของรหัสผ่านที่เป็น hash อย่างเดียวเนี่ยนะครับยิ่ง เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยนะครับความยาวของเนี่ยไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคือมันก็เลยมียิ่งมีโอกาสนะครับที่เอ่อที่จะเขาจะสามารถมาแฮกรหัสผ่านหรือว่าแกะรหัสผ่านของเราเนี่ยได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือถึงถึงเขาถึงมีการเตือนนะครับว่าต้องระวังนะครับทีนี้เรามาดูซินะฮะมีอะไรต่อมันมีมันเลยมีวิธีแก้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู นะก็คือสิ่งที่เรียกว่าใส่ salt นะครับหรือใส่เกลือเข้าไป นะครับแนวคิดตรงนี้คืออะไรนะครับพอคุณมี password ปุ๊บใช่ไหมครับคุณมีเอ่อ salt นะครับคุณเอาสองตัวเนี่ยมาต่อกันนะครับแล้วค่อยมา hash นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้นะในในแต่ละเว็บไซต์ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ salt ของของแต่ละเว็บไซต์เนี่ยไม่ไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับทีนี้พอพอคุณมี salt มาแปะเข้าไปปุ๊บนะคุณก็ได้ค่า hash ออกมานะถึงแฮกเกอร์ได้ค่า hash ไปเนี่ยนะเขาก็ไม่สามารถที่จะเดาได้ง่ายๆอีกละนะเพราะว่ามันมีเรื่องของ salt เข้ามานะแต่แต่ก็คือตอนนี้มันจะกลายเป็นอะไรนะครับมันจะกลายว่าในแง่ของเว็บไซต์เองเนี่ยนะครับอันนี้นี่คือการทำงานของ salt นะครับของ salt เพราะงั้นคือในแง่ของเว็บไซต์เองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะ น่ากลัวตอนนี้นะครับเป็นเรื่องของเจ้า salt นี่แหละนะฮะเนี่ยเห็นไหมในในตัวอย่างที่เขาบอกนะครับสมมุติเราใส่ password เข้าไป cat cool นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเออพอพอไอ้ password hash ที่มี salt เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบนะครับที่ต่างไปละนะจะเห็นว่าแต่ละอันที่ salt ไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับมันก็จะได้ค่า hash ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ที่เขาสามารถเอามาใช้ได้ นะครับแต่แน่นอนนะครับไอ้เรื่องของ salt เนี่ยนะครับมันก็มันก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากค่า salt เนี่ยมันคงที่ใช่ไหมครับมันคงที่มันเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมติ salt หลุดแหละงั้นก็เสร็จเหมือนกัน มันก็เลยมีอีก concept หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็น pepper ไอ้แบบ pepper เนี่ยก็คือคล้ายๆกับลักษณะของการแปะ salt เข้าไปเหมือนกันนะครับโดยที่ว่าเอาอะไรสักอย่างหนึ่งใส่เข้าไปนะครับใน password นะครับก่อนที่จะ gen hash เข้ามานะครับแต่ลักษณะของ pepper เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า มันไม่ได้มีการกำหนดไว้ก่อนนะครับมันไม่ได้เป็นการ fix มันจะเป็นซีรีส์ของข้อมูลนะอย่างตัวอย่างเนี้ยนะครับเขาบอกเป็น character M นะครับพอเราเอา character M แปะเข้าไปนะครับตอนที่มัน generate hash ออกมาเนี่ยนะครับค่ามันก็ต่างใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับในแง่ของการ generate hash เนี่ยแค่มี character เปลี่ยนไปตัวเดียวเนี่ยนะครับในแง่ของผลที่ได้เนี่ยก็ต่างกันละ นะครับแล้วลองนึกถึงภาพนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาไม่รู้นะครับคือไม่ใช่แฮกเกอร์ไม่รู้หรอกในระบบเนี่ยจะไม่มีการเก็บ ในเรื่องของไอตัว ค่า pepper ไว้เลยนะครับเพราะว่า pepper เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอย่างสมมติตัวอย่างบอกว่าเราจะใช้ pepper เป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษนะครับ A B C ไปถึง capital ทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั่นคือในขั้นตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพอพอมีการพิมพ์ password เข้าไปแต่ละครั้งมันก็จะมีการคำนวณ hash ของ ตัวที่เป็นไอตัว character ที่ว่าเนี่ยขึ้นมาทุกครั้งนะครับเพราะนั่นคือค่า salt เนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องโค้ดไว้ก่อนเลยก็คือพวกนี้คือเป็นเลี้ยงแต่ A ถึง Z นั่นแหละนะครับเพราะข้อดีตรงนี้ก็คืออีกอย่างนึงที่เขาใช้กันก็คือว่าที่เขาชอบกันก็คือว่าเราไม่ต้องเก็บค่า salt นะครับเพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการประมวลผลนิดนึงใช่ไหมครับเพราะมันต้องมีการสร้าง hash ขึ้นมาหลายตัวเพื่อจะไปเทียบกับ hash ของจริงนะครับแน่นอนไอตอนที่เก็บ database ครั้งแรกเนี่ยมันต้องมีการแปะไอ้เจ้า pepper เข้าไปนะครับ อ่าเห็นนี่ฮะไอเดียเขาบอกเลยใช่ไหมครับ pepper เนี่ยมันไม่ถูกเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นคือในแง่ของเวลาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะ crack หรืออะไรเนี่ยนะครับมันมันก็จะยากขึ้นมานะนี่ก็คือนี่คือสาเหตุที่ว่าเออทำไมมันถึงต้องหาอะไรมาเสริมนะครับในเรื่องของเอามาช่วยเสริมเรื่องของ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับโดยการอาจจะใส่ salt ไปนะครับหรือว่าใส่ตัว pepper เข้าไปนะครับอย่างใน WordPress เนี่ยนะครับในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยเวลาเราสร้าง user ขึ้นมา WordPress เนี่ยเขาทำเป็น เอ็ม ดี ไฟว์ ไปเลยนะสมัยนั้นคนทำก็ชอบนะลืมพาสวง password อะไรเงี้ยนะครับก็ง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็คือมันก็ก็น่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมฮะหลังๆเนี่ย WordPress เองเนี่ยเขาก็ไปทำร่วมเอา เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยไปแปะร่วมกับอย่างอื่นเข้าไปนะครับเพื่อให้ลักษณะของการเดารหัสพวกนี้มันยากขึ้น นะครับก็ จากตรงนี้เนี่ยนะครับก็หวังว่านะครับในแง่ของอ่านี่เป็นเพจนะครับนี่ถ้าเกิดสนใจนะครับไป follow คนทำเจ้าของวิดีโอนี่เลยนะครับ Ctonic at Ctonic เนี่ยนะครับไปไป follow ไปคอมเมนต์อะไรเขาได้นะครับเพราะนั่นคือเราจะเห็นว่าตอนนี้จริงๆไอเดียนะครับเรื่องเก็บเป็น เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยก็คงจะเห็นภาพกันแล้วล่ะว่ามันไม่ปลอดภัยแน่ๆนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองลองหาทางอื่นนะครับอาจจะแปะซอลหรืออะไรก็แก้โปรแกรมไม่ยากหรอกนะครับเดี๋ยวนี้อย่างอย่าง WordPress นะเขาก็เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เป็น เอ็ม ดี ไฟว์ อย่างเดียวละนะครับเอ่ออย่างเคสเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ได้รับผลกระทบจากการข้อมูลรั่วไหลของวงในเนี่ยก็คืออยากให้รู้ไว้เลยว่าข้อมูลเนี่ยนะครับเออรหัสผ่านเนี่ยหลุดแล้วล่ะนะต้องทิ้งรหัสผ่านเลยนะครับนอกจากเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเนี่ยรหัสผ่านเนี่ยห้ามใช้อีกต่อไปเพราะป่านนี้มันคงไปอยู่ใน Rainbow Table ของชาวบ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามหรือมีคอมเมนต์หรืออยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ